ครับนี่ก็เป็นการบ้านครั้งที่ 6 ข้อที่ 5 นะครับ ก็เป็นการเขียนโปรแกรมนับเลขบวกทีละหนึ่งนะครับ แสดงผลผ่าน LED 8 ดวงโดยใช้ external int4 นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่โค้ดเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อโค้ดเริ่มทำงานนะครับ โปรแกรมจะตั้งค่าให้พอร์ต A เป็น output สำหรับแสดงผลเลขที่นับไว้นะครับ และตั้งค่า INT4 ให้ทำงานแบบ interrupt แบบขาวขาลงนะครับ ซึ่งหมายความว่าเมื่อตรวจพบว่าระดับสัญญาณจาก high เปลี่ยนเป็น low นะครับ ขา PE4 จะเกิด interrupt นะครับ และเมื่อเกิด interrupt นะครับ ตัวโปรแกรมจะเข้าสู่ฟังก์ชันที่เราสร้างไว้นะครับ ซึ่งจะเริ่มจากการหน่วงเวลาสั้นๆนะครับ ประมาณ 10 มิลลิวิ เพื่อป้องกันการเด้งนะครับ ที่เกิดจากการกดปุ่ม หลังจากนั้นจะตรวจสอบว่าปุ่มยังถูกกดอยู่ไหม ก็ถ้าถูกกดอยู่นะครับ ก็จะเพิ่มค่าตัวแปรที่ใช้เก็บเลขทีละหนึ่งแล้วส่งออกไปแสดงผลผ่าน LED นะครับ โดยค่าที่นับจะถูกกลับบิตก่อนส่งออกไปนะครับ เนื่องจาก LED มักจะต่อแบบ Active Low นะครับ สรุปก็คือทุกครั้งที่กดปุ่มนะครับ เลขจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งแล้วแสดงออกผ่าน LED นะครับ เราจะทำซ้ำแบบนี้ทุกครั้งที่กด
นี่ก็จะเป็นการบ้านครั้งที่ 6 ข้อที่ 5 นะครับ โดยเป็นการนับเลขบวกทีละหนึ่งออก LED 8 ดวงนะครับ โดยใช้ external int 4 นะครับ